ความมั่งคั่งเนี่ยไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินนะ เราไม่จำเป็นต้องมีร้อยล้านพันล้าน แต่ถ้าเราอยากมีมันก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ถามว่าจำเป็นต้องมีร้อยล้านพันล้านไหมถึงจะเรียกว่ามั่งคั่ง อันนี้ทำไม อันนี้แล้วแต่คน เพราะว่าถ้าสมมติว่าครูยกตัวอย่างอะสมมติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมี10ล้าน คิดว่าใครรวยกัน ระหว่างนาย A นะ สมมติว่านาย A เนี่ยหาเงินได้ 250,000ต่อปีนะ ถ้าคูณ40ปีเนี่ย ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ละก็ได้10ล้านแหละ ถูกต้องป่ะ กับนาย B หาเงินได้10ล้าน ต่อปี ใช่ไหมคูณแค่1ปี ก็เท่ากับ10ล้าน เพราะนั้นเนี่ยความมั่งคั่งเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงิน ฟังดีๆนะ มันไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงิน แต่วัดกันที่อะไร วัดกันที่เวลา ปัญหาของเรา มันไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินหรอก โอเคไหมฟังดีๆนะ ปัญหามันไม่ใช่การหาเงิน ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีเงิน แต่ปัญหามันคืออะไร มันคือเราหาได้ช้าเกินไป เราทำยังไงให้เราสามารถที่จะหาได้เร็วขึ้น เพราะเราก็อยากเกษียณน่ะ พูดกันตรงๆอ่ะเกษียณมันก็ต้องใช้เงินน่ะ3ปี5ปี6ปี7ปี10ปีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันหาได้หรือไม่ได้ ถ้าเราอยากหามันก็หาได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้ามันหาช้าเกินไปนี่สิทำไม มันก็ไม่ทัน ถูกต้องไหม ความมั่งคั่งวัดกันที่เวลา เราอยากที่จะมีเวลาได้ทำในสิ่งที่เราชอบ เราอยากได้ที่จะมีเวลาได้ดูแลตัวเอง เราอยากที่จะมีเวลาได้ดูแลคนอื่น หรือเราอยากที่จะมีเวลาที่ได้ตั้งเป้าหมายใหม่ๆใช่ไหม ได้พิชิตอะไรบางสิ่งบางอย่าง ได้ทำในสิ่งที่มันท้าทาย หรืออะไรเงี้ย เราอยากที่จะมีเวลาที่จะได้ทำสิ่งนั้น ซึ่งจำนวนเงินของแต่ละคนมันก็เลยไม่เท่ากันไง อย่างที่ครูบอกถูกต้องไหมมันอย่างที่ครูบอกมันก็เลยไม่เท่ากัน เช่นครูติน่าอยากที่จะมีเวลาได้นั่งเรือแล้วก็ไปที่ทวีปแอนตาร์กติกาหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> อยากที่จะไปขั้วโลกเหนือหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครูอาจจะต้องมีเงินเยอะหน่อยใช่ไหมในการที่จะต้องขึ้นเรือลำนั้น แล้วก็ไปขั้วโลกเหนือ ไปขั้วโลกใต้ไปดูหมีโพล่าอะไรหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าเราอาจจะแค่อยากมีเวลาได้ดูแลตัวเองแล้วอยู่กับพ่อแม่ใช้ชีวิตสมถะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่เราก็ต้องมีเงินจำนวนหนึ่งก็ต้องมีเงินก้อนหนึ่งถูกต้องไหมบางคนครูบอก10ล้าน อาจจะไม่พอ บางคนอาจจะไม่พอ10ล้านปีหนึ่งก็คือไม่พอเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ บางคน10ล้านอาจจะอยู่ได้5ปี6ปีเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ แต่จำนวนเงินไม่เกี่ยว เราไม่จำเป็นที่จะต้องรวยแบบมาร์คซักเกอร์เบิร์กแบบบิลเกตแบบวอร์เรนบัฟเฟตหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าเราอยากมันก็ไม่ผิดไง แต่เราก็ต้องรู้ว่าตัวเราต้องการอะไร แล้วมันคือเงินจำนวนไหน มันคือชีวิตแบบไหนที่เราอยากได้ แต่ความมั่งคั่งเนี่ยแท้จริงเนี่ยวัดกันที่เวลา เวลาและสิทธิ์ในการเลือกว่าเฮ้ยเราอยากที่จะทำอะไร เราอยากที่จะเป็นแบบไหนนะคะ